สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับเกม Oxygen Not Included นะครับ กับ EP ที่ 28 ครับ ใน EP นี้เนื้อหาจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า ใน EP นี้เนี่ยผมจะนำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับการผลิตไฟฟ้าโดยใช้เครื่องผลิตไฟฟ้าจากไอน้ำครับ ซึ่งตัวเครื่องตัวนี้หลักการของมันก็คือการเปลี่ยนน้ำให้กลายเป็นไอน้ำครับ แล้วก็เมื่อความร้อนถึงเกณฑ์ 125 องศาขึ้นไปเนี่ย เครื่องตัวผลิตไฟฟ้าจากไอน้ำหรือกังหันไอน้ำนะครับ มันก็จะดูดไอน้ำขึ้นไปผลิตไฟฟ้าครับ แล้วก็เอาพุตที่ได้นะครับ มันจะกลายเป็นน้ำลงมาด้านล่าง ซึ่งจากน้ำที่เป็นของเหลวเนี่ย เมื่อโดนความร้อนมันก็จะกลายเป็นไอ หมุนเวียนอยู่อย่างนี้เรื่อยๆครับ ตราบใดที่ความร้อนหรืออุณหภูมิของไอน้ำถึงเกณฑ์ มันก็จะสามารถนำไปผลิตกระแสไฟฟ้าได้ครับ ก็อย่างตัวอย่างที่ผมให้ดูนะครับ ตอนนี้เนี่ย ไอน้ำที่อยู่ด้านล่างมันยังไม่ถึง 125 องศาครับตัวเครื่องนี้ถึงเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ ซึ่งเราจะเห็นว่า หากความร้อนหรืออุณหภูมิสูงไม่มากเนี่ย มันจะสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าดูจากรายละเอียดตอนนี้นะครับ เครื่องนี้เนี่ยจะผลิตกระแสไฟฟ้าได้เพียง 242.42 วัตต์เท่านั้นเองครับ หรือราวๆประมาณ 200 ไม่ถึง 250 วัตต์ดีครับ ก็ดังนั้นผมเลยอยากจะมาลองใช้ ประโยชน์จากความร้อนใต้พิภพดู เพราะว่า ในความคิดผมเนี่ยมัน น่าจะทำให้เกิดความร้อนที่สูงมาก แล้วก็ไอน้ำที่ได้เนี่ยน่าจะนำไปผลิตกระแสไฟฟ้าได้ค่อนข้างจะเยอะครับ แต่เนื่องมาจากว่าที่ใต้พิภพนี้หรือด้านล่างนี้นะครับ มันมีความร้อนที่ค่อนข้างจะร้อนเกินไปซะด้วยซ้ำครับ เพราะว่าเนื่องมาจากว่า ถ้าเราสังเกตเนี่ย จากตอนแรกนะครับ ตรงนี้เนี่ยอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 400-500 องศาเลย พอดีว่าผมทำการกั้นห้องเพื่อเตรียมพื้นที่ในการ ทำเนื้อหาใน EP นี้เนี่ย อุณหภูมิมันเลยลดลงมาเหลืออยู่ที่ราวๆสักประมาณ 200 กว่าถึง 300 องศาครับ ก็ตรงนี้ ก็ยังถือว่าร้อนอยู่ครับ เพราะเนื่องมาจากว่าการจะทำระบบปิดเนี่ย เราจะต้องทำการ สูบก๊าซที่อยู่ภายในเนี่ยให้กลายเป็นสุญญากาศก่อนนะครับ แต่ปัญหาเนื่องจากความร้อนเกินเนี่ย มันไม่สามารถสร้างตัวเครื่องสูบแก๊ส แม้ว่าเราจะใช้เป็นตัวเหล็กกล้าก็ตามนะครับ เพราะว่า ปกติแล้วเนี่ยเครื่องสูบแก๊สมันจะอยู่ อุณหภูมิที่ overheat เนี่ยไม่เกิน 75 องศาครับ เมื่อเราใช้เหล็กกล้าในการผลิตเนี่ยจะบวกไปอีก 200 องศา ซึ่งจะอยู่ที่ราวๆประมาณ 275 องศาประมาณนี้ ซึ่งนั่นก็ยังไม่เพียงพอครับ เพราะว่า ภายในนี้เนี่ย ตีเป็นกลมๆก็อยู่ที่ราวๆสักประมาณเกือบๆ300 องศาเลย เมื่อเราสร้างไปแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวเครื่องสูบแก๊สหรือเครื่องสูบก๊าซเนี่ย เกิดอาการ overheat หรือพังได้ครับ เพราะฉะนั้นไม่คุ้มแน่ๆ เพราะว่าการซ่อมครั้งหนึ่งเนี่ยเราต้องใช้เหล็กกล้าในการซ่อมด้วย ก็ตรงนี้ มันเลยเป็นที่มาครับว่า หากเราจะใช้ความร้อนหรือประโยชน์จากความร้อนใต้พิภพนะครับ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยุ่งยากครับ โดยที่มันจะมีทางเลือกให้เราครับ ไม่ว่าจะเป็นการขุดสิ่งที่ร้อนๆนะครับ ขึ้นไปใช้ด้านบน หรือแม้กระทั่งการ เอาแมกมาหรือลาวานะครับ ขึ้นไปใช้ด้านบนก็ตาม เพราะเนื่องจากว่า ด้านบนเนี่ยเอื้อประโยชน์ต่อการวางพวกเครื่องจักรต่างๆมากกว่า เพราะเนื่องจากว่าด้านล่าง ค่อนข้างอุณหภูมิจะสูงนั่นเองครับ ก็ในวันนี้ผมจะเลือกวิธีสร้างด้านล่างเลยนะครับ เพราะเนื่องมาจากว่าเราไม่ต้อง ขนส่งนู่นนั่นนี่หรือว่าเอาอะไรร้อนๆขึ้นไปด้านบน เพราะว่าเผื่อมันมีอะไรผิดพลาดเนี่ยมันจะได้จมอยู่ข้างล่างอย่างเดียวครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอกครับปัญหาคือเนื่องมาจากว่าตรงนี้เนี่ยมันมีความร้อนที่มากเกินไป ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมานำเสนอหรือวิธีที่จะสามารถสร้างอะไรที่มันอยู่ใน พื้นที่ร้อนๆอย่างนี้ได้ครับ รวมไปถึงการทำห้องให้เป็นสุญญากาศ โดยที่ไม่ต้องใช้ตัวเครื่องสูบแก๊สหรือเครื่องสูบก๊าซเลยครับ ก็เบื้องต้นนะครับ เรามาดู layout กันก่อน ก็ตรงนี้นะครับจะเป็นตัวระบบ Overlock Waterlock นะครับ เพราะว่าเนื่องมาจากว่าพื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างจะจำกัดครับ ผมเลยย้ายมาอยู่ข้างบน เพราะฉะนั้นประชากรที่จะเข้ามาเนี่ยก็จะเข้ามาจากด้านบนนะครับ ลงมาทางนี้ แล้วก็จะแบ่งเป็น2ชั้นเหมือนเดิมครับ โดยที่ชั้นล่างเนี่ย จะเป็นในส่วนของ การทำไอน้ำครับ ส่วนชั้นนี้จะเป็นชั้นของการวางตัวเครื่องผลิตไฟฟ้าจากไอน้ำครับ ก็เดี๋ยวผมจะ วางเป็นหลักคร่าวๆให้ดูเลยแล้วกันครับ ก็จะได้2เครื่องพอดีนะครับ ตามนี้ ต่อไปผมจะทำการใช้หลักการเดียวกับตัว นี้ครับ ที่เปลี่ยนน้ำมันดิบกลายเป็นน้ำมันปิโตรเลียมครับ คือการดึงความร้อนจาก ด้านล่างขึ้นมาใช้นะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำการ สร้างตัวกระเบื้องโลหะประตูแล้วก็เป็นกระเบื้องหน้าต่างครับ ลงไปด้านล่างเพื่อดึงความร้อนขึ้นมานะครับ ก็จะเริ่มจากการ วางกระเบื้องหน้าต่างโดยใช้เหล็กโดยใช้เพชรนะครับเป็นวัตถุดิบในการสร้าง ก็หลักๆผมจะขอ สร้างไว้อยู่ที่ราวๆประมาณนี้แล้วกันครับ ก็เดี๋ยวเราวาง ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาทำการ ปรับหรือกำหนดอีกทีหนึ่ง ก็หลักๆเดี๋ยวจะได้ประมาณนี้นะครับ วัสดุของสิ่งต่างๆเนี่ยจะใช้เป็นเหล็กกล้าทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ผมจะทำการกั้น ลงมาแต่ไม่รู้ว่า ตัวผนัง ตรงนี้เนี่ยมันจะละลายหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรถ้ามันละลายเดี๋ยวก็ปล่อยมันละลายไปครับ ก็หลักๆตัวที่ดึงความร้อนจากด้านล่างจะอยู่ที่ราวๆนี้นะครับและเดี๋ยวผมจะทำการยกเลิกครับเพื่อที่จะสร้างบันไดลงมาให้ประชากรของเราสามารถ สร้างได้ครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะทำการ ยกเลิกตรงนี้สักเล็กน้อยครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาสร้างใหม่ครับ ก็ที่เหลือนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ เพิ่มความสำคัญให้มันเลยเพื่อความรวดเร็ว ก็เบื้องต้นนะครับเดี๋ยวผมจะทำการสร้างตัวระบบดึงความร้อนขึ้นมาก่อนแล้วเดี๋ยว เราค่อยมาจัดการพวก สภาพอุณหภูมิหรือคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ภายในอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้ เราประชากรของเราทำการเคลียร์พื้นที่สร้างระบบดึงความร้อนจากด้านล่างให้เสร็จครับ แล้วก็ในระหว่างนั้นนะครับ ตรงนี้ที่เป็นระบบ water lock หรือตัวของเหลวที่ล็อกเนี่ย ตรงนี้พอดีว่ามันมีท่อที่เป็น น้ำมันดิบพอดีเดี๋ยวผมจะเอาน้ำมันดิบมาใช้ตรงนี้เลยแล้วกัน ก็เบื้องต้นนะครับผมจะทำการสร้างเป็นตัว ช่องระบายของเหลวครับ แล้วก็เป็นเซ็นเซอร์อีกหนึ่งตัวครับ ตรงนี้ก็เป็นเหล็กกล้าไปเลยครับ แล้วก็สายสัญญาณครับลากไป ก็ตรงนี้เหมือนเดิมครับเดี๋ยวจะขอเพิ่มความสำคัญเพื่อความรวดเร็วนะครับ เอาละครับหลังจากที่ สร้างในขั้นตอนแรกเกือบจะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาทำการวางตัว layout ที่วางเมื่อสักครู่นี้ใหม่นะครับก็จะประกอบไปด้วยกระเบื้องหน้าต่างตรงนี้ครับ ก็ตรงนี้เพิ่มความสำคัญให้มันไปเลยครับ แล้วก็อีก2อันตรงนี้จะเป็นประตูครับ แล้วก็พอดีผมลืมนึกไปครับว่า วิธีที่ผมจะเอาพวกก๊าซหรือแก๊สที่อยู่ภายในนี้ออกเนี่ย มันจะต้องยังไม่ต้อง เพิ่มตัวน้ำมันตรงนี้แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ย ผมดันไปใส่น้ำมันตรงนี้ไปแล้วเดี๋ยวก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ปรับอุณหภูมิที่อยู่ในนี้ให้สามารถสร้างเป็นตัวเครื่องสูบแก๊สแล้วค่อยสูบทุกอย่างที่อยู่ในนี้ออกไปข้างนอกครับ ก็เดี๋ยวเบื้องต้นมาจัดการตัวระบบข้างล่างก่อนครับ ตรงนี้ก็เป็นการวางประตูครับ ก็เพิ่มลำดับความสำคัญให้มันเหมือนเดิม เราจะเห็นว่าณตอนนี้มีพวกแก๊สเหม็นเปรี้ยวเนี่ยค่อนข้างจะเยอะครับเพราะเนื่องมาจากว่าอุณหภูมิที่มันค่อนข้างจะร้อนมากเลยทีเดียวครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาดูวิธีการ ปรับอุณหภูมินะครับเพื่อที่จะสามารถใช้ประโยชน์ ในพื้นที่ด้านล่างครับ ตรงนี้ผมแนะนำนิดนึงอย่าเพิ่งสร้างประตูอีกบานครับให้เราทำการลากสายสัญญาณออกมาก่อนครับตรงนี้เนี่ย รู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้อง ต่อไฟก็ได้นะครับเพราะว่าเนื่องมาจากว่าเราต่อตัวสัญญาณอัตโนมัติแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องต่อไฟก็ได้ครับ แต่ว่าเราต้องลากสายสัญญาณก่อนครับแล้วเดี๋ยวค่อยสร้างประตูอีกบาน แล้วก็ตรงนี้ผมจะทำการวางตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับ เพื่อวัดอุณหภูมิ แล้วก็ต่อไปจะเป็นในส่วนของ ตรงนี้ยังไม่สร้างดีกว่าครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ผมจะทำการเปิดประตูไว้ก่อนนะครับเพราะเนื่องมาจากว่าการปิดประตูเนี่ยมันคือการดึงอุณหภูมิที่อยู่ด้านล่างขึ้นมามันจะทำให้ร้อนเกินไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการสร้างให้เสร็จแล้วก็ เปิดประตูไว้ก่อน เดี๋ยวเราประชากรเราสร้างกันสักเล็กน้อยครับ ต่อไปนะครับจะเป็นประตูอีกหนึ่งบาน แล้วก็เหมือนเดิมครับเพิ่มระดับความสำคัญให้มัน ก็หลังจากทำการเปิดประตูทั้ง2บานนะครับผมก็จะทำการสร้างเป็น ตัวกระเบื้องโลหะอีกหนึ่ง ช่องนะครับในการปิด ก็หลังจากนั้นนะครับเราประชากรเราสร้างเล็กน้อยครับแล้วก็ตามมาด้วยตัวกระเบื้องปกตินี่เลยครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้ขอเป็นกระเบื้องฉนวนครับเพื่อความสวยงาม มาทิ้งไว้ตรงนี้ ก็เหมือนเดิมครับ เพิ่มระดับความสำคัญให้มัน แล้วก็หลังจากนั้นนะครับที่เหลือครับ ให้เราทำการสร้างเป็นกระเบื้องปกติไปเลยครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะไล่ตั้งแต่ด้านล่างนะครับขึ้นไปด้านบน ซึ่งการที่เราสร้างเป็นตัวกระเบื้องปกติทับไปเนี่ยมันจะทำให้อุณหภูมิลดลงค่อนข้างจะเยอะครับแล้วเดี๋ยว เราค่อยมาทำการรื้อตัวกระเบื้องทิ้งครับซึ่งอุณหภูมิหลังจากที่เรารื้อกระเบื้องแล้วเนี่ย มันจะ อยู่ที่ระดับปกติเลยครับก็คือจะไม่ร้อนเหมือนขณะนี้ครับ ก็เดี๋ยวเบื้องต้นผมจะทำการ สร้างไล่ตั้งแต่ด้านล่างขึ้นด้านบนนะครับ ก็เราจะเห็นว่า กระเบื้องพวกนี้นะครับมันก็จะมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นแต่ว่าอุณหภูมิเนี่ยที่เพิ่มขึ้นมันจะเพิ่มขึ้นค่อนข้างจะช้าครับ เอาละครับตอนนี้ผมทำการ ถมหรือสร้างกระเบื้องที่อยู่ภายในนะครับจนเกือบจะเต็มพื้นที่แล้วแล้วผมก็ทำการเจาะตัว ระบบที่เป็น water lock เนี่ย เป็นรูออกให้เพื่อที่ให้ก๊าซพวกแก๊สเหม็นเปรี้ยวหรือก๊าซที่อยู่ภายในนะครับมันพุ่งออกมาได้ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเรือประชากรของเราเนี่ยมาทำการ สร้างกระเบื้องอีก1ช่องแล้วก็ หลังจากนั้นผมก็จะทำการสร้างตัว กระเบื้องฉนวนนะครับเพื่อเป็นระบบตัว water lock เหมือนเดิมคืนไปแล้วเดี๋ยว หลังจากที่สร้างเสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยมาทำการรื้อกระเบื้องที่อยู่ภายในครับซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่ากระเบื้องที่อยู่ภายในนะครับหรืออุณหภูมิที่อยู่ภายในตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่ราวๆประมาณสัก 80-90 ซึ่งมันกำลังจะเพิ่มขึ้นเลยครับแต่ว่าเนื่องจากว่า มันอุณหภูมิมันจะสูงขึ้นค่อนข้างจะช้าครับก็ หลังจากที่เราทำการ สร้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าประชากรของเราจะเข้าไม่ถึงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมทำการรื้อ ตรงนี้อีกหนึ่งช่องครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยสร้างใหม่ครับ โอเคครับตอนนี้สร้างเรียบร้อยแล้วแล้วผมก็ทำการ ปิดเหมือนเดิมครับ แล้วก็เพิ่ม สัญญาณสีเหลืองเหมือนเดิม ตรงนี้เท่าที่ผมเช็คดูตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัว น้ำมันดิบนะครับช่องนี้ ก็หลังจากที่เราสร้าง ตัวผนังฉนวนเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ทำการขุดหรือรื้อตัวกระเบื้องที่เหลือครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวค่อยๆรื้อไปนะครับ เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าด้านหลังเนี่ยมันจะ ไปชนกับพวก สายไฟหรืออะไรพวกนี้หรือเปล่า ตรงนี้จะลำบากนิดนึงแต่ว่าคิดไปคิดมาเหมือนมันอาจจะเร็วกว่า การใช้ตัว ที่สูบแก๊สออกไปข้างนอกอีกนะครับ ก็ตรงนี้ มันจะเสียเวลาเล็กน้อยครับที่เราต้องมานั่ง เลือกนั่งกดระดับความสำคัญอะไรประมาณนี้ครับ ก็หลังจากที่เราเจาะไปนะครับ พื้นที่ด้านในเนี่ยที่เราได้เราก็จะได้เป็นพื้นที่ที่เป็นสุญญากาศเลยครับ เพราะเนื่องมาจากว่า อากาศหรือแก๊สที่อยู่ข้างนอกเนี่ยมันไม่สามารถเข้ามาด้านในได้ครับเพราะเนื่องจากมีตัวระบบ water lock อยู่ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวผมขอเช็คเล็กน้อยครับก็จะมีไฟอยู่แนวนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำการสร้างบันไดเพื่อให้ประชากรของเราสามารถลงไปได้ครับ และเมื่อเรารื้อหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มวางตัว ระบบต่างๆกันครับ เอาละครับตอนนี้ ประชากรของเรานะครับทำการรื้อตัวกระเบื้องที่อยู่ภายในออกมาแล้วครับเราจะเห็นว่าที่อยู่ภายในนะครับเป็นสุญญากาศทั้งหมดเลย ก็ตรงนี้จะไม่มีอุณหภูมิให้เราเห็นนะครับเพราะเนื่องมาจากว่ามันเป็นสุญญากาศนั่นเอง ต่อไปจะเป็นในเรื่องของการเก็บ เศษทุกอย่างครับที่อยู่ข้างในให้หมดนะครับก็ รอสักครู่ครับ และเดี๋ยวเราจะมาเริ่มวางตัว แปลนระบบการ ผลิตไฟฟ้าจากไอน้ำกันต่อครับก็ ระหว่างรอนะครับ เริ่มจากตัวกังหันไอน้ำครับ ก็ตรงนี้ผมจะวางไปเป็น หลักก่อนนะครับ ตามนี้เลย แล้วก็ต่อไปด้านล่างทุกที่นะครับ ที่เรา จะสร้างตัว เครื่องผลิตไฟฟ้าจากไอน้ำเนี่ย เราจะทำการวางเป็นตัว เครื่องปรับอุณหภูมิของเหลวนะครับ แต่ว่าคราวนี้เนี่ย เนื่องจากว่าหากเราวางเครื่องปรับอุณหภูมิของเหลวเนี่ย ตัวนี้มันจะใช้ไฟอยู่ที่ราวๆ ถ้าจะไม่ผิด 1,200 เนี่ยครับ 1.2 กิโลหรือ 1,200 วัตต์ครับ ก็ตรงนี้ถ้าเราวางไปนะครับ มันจะทำให้เราเปลืองไฟครับ เผลอๆเนี่ย มันจะไม่คุ้มอีกด้วยในการผลิตกระแสไฟฟ้า ก็ตรงนี้ผมจะเลือกที่ไม่วางนะครับ เพราะเนื่องมาจากว่า พอดีว่า ด้านบนเนี่ยผมมีตัว เครื่องนี้ที่สามารถทำความเย็นได้ ผมก็เลย ต่อท่อใส่น้ำมันนะครับ เพื่อที่ดึงความเย็นครับ มาหล่อ ตัวเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าจากไอน้ำครับ ก็สำหรับใครที่ไม่มีเครื่องนี้อยู่ใกล้ๆจะสามารถเอาเป็นน้ำมันหรือน้ำก็ได้ครับ มาวางเพื่อ ดับอุณหภูมิหรือลดอุณหภูมิที่สูงเกินไปครับ จากเครื่องผลิตไฟฟ้าจากไอน้ำนะครับ ก็ตรงนี้ ให้เข้าใจตรงกันนะครับว่า เดี๋ยวผมจะใช้เป็นตัวท่อหล่อเย็นจากข้างบนมาครับ ก็จริงๆถ้าสมมติว่าเป็นระบบสุญญากาศเลย ไม่แน่ใจว่า มันจะทำให้ ตัวเครื่องนี้เนี่ยไม่ค่อยร้อนหรือเปล่า แต่เดี๋ยวต้องทดสอบดูครับ ก็หลังจากที่วางตัวเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้า ด้านบนแล้วนะครับ ต่อไปที่ด้านล่างครับ เราก็จะต่อท่อครับจากตัวเครื่องนี้นะครับ ลงมา โดยที่ผมจะพยายามต่อให้มัน ตกกระทบกับตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปทำการวางเป็น ท่อแผ่ความร้อนนะครับ โดยใช้วัสดุเป็นตะกั่วครับ เพื่อทำให้เครื่องเจ้าตัวนี้เนี่ยเย็นขึ้นนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ท่อเข้ากับท่อออกครับ ก็ลากขึ้นมาไว้นี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำการลากต่อตรงนี้ครับ แล้วเดี๋ยวตัดกลับมาอีกทีครับ เอาละครับ หลังจากนั้นนะครับ มาถึงขั้นตอนในการ set up ตัวที่อยู่ด้านล่างนะครับ ก็อย่าลืมสร้างตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับ ตรงนี้อาจจะสร้างขึ้นมาสักเล็กน้อยครับ แล้วก็สายสัญญาณครับ แล้วก็จะเห็นว่าในตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่น้ำเข้าไปนะครับ เพราะว่าเนื่องมาจากว่าเดี๋ยวผมจะทำการต่อท่อน้ำสะอาดเนี่ยลงมาเข้ากับตรงนี้ครับ โดยที่ตรงนี้เดี๋ยวผมขอเช็คเพื่อความแน่ใจนะครับ โอเคครับ ตรงนี้เป็นสูญญากาศนะครับ ก็ตรงนี้จะทำการต่อวาล์วครับ เพื่อเป็นตัว ในการบังคับระดับน้ำนะครับว่า ไม่ให้มากหรือน้อยจนเกินไปครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าไม่ใช้แล้วเดี๋ยวเราค่อยปิดครับ ก็จะเห็นว่าขั้นตอนผมมันยุ่งยากนิดนึงเพราะว่าพอดีว่าผมสร้างในที่ที่มัน ค่อนข้างจะจำกัดครับ เพราะเนื่องจากว่าพอดีว่าพื้นที่มันเหลือตรงนี้พอดีก็เลยทำการสร้างตรงนี้ครับ มันก็เลย ดูแล้วรู้สึกว่ามัน จำกัดนิดนึงพื้นที่ ก็ต่อไปนะครับ ตรงนี้ผมจะทำการเซต จะส่งสัญญาณสีเขียวนะครับ สีเขียวเนี่ยหมายถึงเปิดหรือ ไม่เอาอุณหภูมิจากด้านล่างขึ้นมาเนี่ยเมื่อ สูงกว่าประมาณสัก ขอตีเป็นสัก200ก่อนก็ได้ครับ ตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ 1,300 ครับ ตรงนี้ผมเซตผิดหรือเปล่า อ๋อเพราะเนื่องจากว่าข้างบนเนี่ยมันเป็นสุญญากาศครับ มันก็เลย ยังไม่มีอุณหภูมิ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะ เซตให้มันเปิดไปก่อนแล้วกันครับ แล้วเดี๋ยวเราทำการสร้างก่อน แล้วก็หลังจากนั้นทำการปิด ตัวนี้ครับ ให้มันเป็นระบบปิดครับ เพราะว่าเดี๋ยวเมื่อเราปล่อยน้ำเข้ามาแล้วเนี่ยไอ้น้ำจะได้อยู่แต่ภายในนี้ครับ แล้วก็หลังจากที่เราปิดตรงนี้นะครับ ต่อไปก็คือการเดิน ระบบสายไฟครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่า หากเราทำการ เดินระบบสายไฟเป็นบล็อกตัวนี้แล้วเนี่ย มันจะทำให้ อากาศเข้ามาหรือเปล่า ก็เดี๋ยวยังไงผมลอง ดูก็ได้ครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมขอเช็คสายไฟสักครู่นะครับ แล้วก็จะได้ทำการเดินระบบสายไฟมาตรงนี้เลย เอาละครับ พอดีว่าผมลืมเซตตัววาล์วตัวนี้ครับ น้ำมันปล่อยลงมาแล้ว เราจะเห็นว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ย มีการผลิตไฟฟ้าแบบเต็มเปี่ยมเลยครับ ก็เดี๋ยวเบื้องต้นรีบทำการสร้างตัว บล็อกไฟฟ้าครับ ตรงนี้สร้างไม่ได้ครับ ก็เดี๋ยวไม่เป็นไรถ้างั้นสร้างไปเลยก็ได้ครับ ก็ตอนนี้นะครับเราจะเห็นว่า status ของตัว กังหันไอ้น้ำนะครับ จะขึ้นว่ากังหันร้อนเกินไปครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยว ผมจะทำการใส่น้ำหรือน้ำมัน เข้าไปในตรงนี้นะครับ เพื่อ ทำให้อุณหภูมิเนี่ยมันเย็นขึ้นครับ เอาละครับตอนนี้หลังจากที่ระบบทุกอย่างเดินไปเรียบร้อยครับ ก็เราจะเห็นว่าไฟฟ้าที่สร้างได้นะครับ ค่อนข้างจะพีคหรือเต็มเลยทีเดียวก็จะอยู่ที่ราวๆตัวละ850วัตต์ เต็มเลยครับ2ตัวก็ 1,700 ครับตรงนี้จะช่วยเราไปได้เยอะครับก็มาดูระบบน้ำนี่ครับผมเอาน้ำมันนะครับมาหล่อเย็นตัวนี้แล้วก็น้ำที่ได้นะครับ จากไอ้น้ำเนี่ยมันก็จะตกลงไปด้านล่างเหมือนเดิมครับตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมผมถึงไม่วางพวกตัวแผ่นกระจายความร้อนอะไรพวกนี้เพราะเนื่องมาจากว่าด้านล่างเนี่ยมันค่อนข้างจะร้อนอยู่แล้วครับแล้วก็ผมทำการปล่อยลงตรง ตัวกระเบื้องโลหะโดยตรงเลยเพราะฉะนั้นน้ำที่ ตกมาตรงนี้เนี่ยมันจะโดนความร้อนโดยตรงครับแล้วมันก็จะกลายเป็นไอน้ำ ซึ่งเราจะเห็นว่าณตอนนี้เนี่ย กระแสไฟฟ้าที่ผลิตได้เนี่ย สูงปี๊ดเลยครับ ก็ตรงนี้นะครับจะเป็น ในส่วนของ สิ่งที่ผมแนะนำเลยในการผลิตกระแสไฟฟ้าเพราะเนื่องจากว่าเราจะเห็นว่าระบบตัวนี้นะครับหากเราตั้งระบบดีๆแล้วเนี่ย เราแทบจะไม่เสียอะไรเลยครับเพราะว่าเราจะได้มาฟรีๆเลยเพราะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นะครับเราต้องมาสร้างเนี่ยครับพวก ตัว เครื่องปรับอุณหภูมิ ของเหลวเพื่อที่ไปหล่อเย็นหรืออะไรพวกนี้หรือว่าถ้าเราเจอพื้นที่ดีๆนะครับเช่นเราอาจจะขยับขึ้นมาด้านบนแล้วก็พยายามหาทางดึงความร้อนจากด้านล่างครับขึ้นมาใช้ ก็จะช่วยในการผลิตกระแสไฟฟ้าได้เหมือนกันซึ่งต่อไปครับ ผมก็ คิดว่าจะนำเสนอเกี่ยวกับการผลิตกระแสไฟฟ้าจากไอน้ำเนี่ยนะครับเป็นหลักเลยเพราะเนื่องมาจากว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็น ระบบที่หมุนเวียนค่อนข้างจะอัตโนมัติโดยที่เราไม่เสียอะไรเลยครับหมายถึงว่าเราไม่ต้องใช้ต้นทุนไม่ว่าจะเป็นพวกถ่านหินพวกน้ำมันพวกก๊าซธรรมชาติอะไรต่างๆซึ่ง การวางระบบเบื้องต้นหรือตอนแรกเนี่ยมันค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงเพราะว่าเราต้องพยายามทำให้เครื่องกังหันไอน้ำหรือตัวผลิตกระแสไฟฟ้าจากไอน้ำเนี่ยไม่ร้อนจนเกินไปด้วยแล้วก็ ต้องหาทางทำให้น้ำที่อยู่ด้านล่างเนี่ยกลายเป็นไอน้ำอยู่ตลอดเวลาหรือต้องการความร้อนที่เข้ามาอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับ ก็ ระบบนี้ยังไงก็แนะนำให้ใช้ครับเพราะเนื่องมาจากว่า ไม่ว่าจะเป็นระบบกับผลิตไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าตัวอื่นนะครับยังไงเนี่ยตัววัตถุดิบที่ใช้เนี่ย ต่อให้ไม่มีวันหมดมันก็อาจจะไม่พอใช้ได้ครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับผมยกตัวอย่างอย่างน้ำมันที่ผมใช้เป็นหลักก่อนหน้านี้เนี่ย เราจะเห็นว่าณตอนนี้น้ำมันก็เริ่มพองไป ค่อนข้างจะเยอะละ ซึ่งไม่แน่ว่าอนาคตเนี่ย มันอาจจะไม่เพียงพอก็ได้ครับ รวมไปถึงพวกก๊าซธรรมชาติหรือถ่านหินที่ จริงๆก่อนหน้านี้ผมก็ไม่สามารถเอาตัวพวกนั้นเนี่ยมาเป็น กระแสไฟฟ้า ใน การผลิตกระแสไฟฟ้าหลักได้เลยนะครับ ก็ตรงนี้ ผมคิดว่า นอกจากโซลาร์เซลล์ครับที่เราจะไม่ต้องเสียอะไรแล้ว ก็จะมีตัวนี้แหละครับ ที่แนะนำให้ พยายามลองไปปรับใช้หรือประยุกต์กันดูนะครับ ก็เป็นพลังงานทางเลือกที่สะอาด ซึ่งผมคิดว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากจะให้ตัวนี้เนี่ยเป็นพลังงานที่เป็นหลักเลยสำหรับอาณานิคมครับ ก็สำหรับ EP นี้ เนื้อหาก็มีอยู่เท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ